สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วง 16 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 มาดูกันนะคะว่าชาวมังกรค่ะ ความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ดาวความรักไปอยู่ในตำแหน่งภพปุตตะ นะคะ ชาวมังกรท่านที่มีคู่รักมีครอบครัวนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีโอกาสดีๆ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะส่วนคนโสดช่วงนี้ คนโสดก็น่าจะมองในมุมมองว่า ก็น่าจะมีเสน่ห์เนื้อหอมด้วยนะคะ ตั้งแต่ 21 พฤษภาค่ะนะคะ ดาวความรักน่ะจะไปสถิตภพปุตตะของชาวมังกรร่วมกับ ดาวพฤหัสนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ชาวมังกรท่านที่มีปัญหาในความรัก ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังมากๆนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของ การผิดใจกัน ระมัดระวังในเรื่องของบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวมังกร ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วง 15 วันสั้นๆค่ะ ขอให้เกิดสิ่งดีๆนะคะ ชาวมังกรช่วงนี้ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณสังเกต แฟนคุณช่วงนี้อวบอันขึ้นไหม หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงตัวเองช่วงนี้อยากจะเริ่มต้นฟิตหุ่นไหม อารมณ์ประมาณนั้น นะคะ อยากจะเริ่มต้นออกมาฟิตหุ่นออกกำลังกายหรือเปล่าสังเกตตัวเองดูนะคะ ชาวมังกร ส่วนชาวมังกรค่ะ ช่วงนี้นะคะขมักเขม้นมากๆเลยนะคู่รักครอบครัว อยากจะมีโอกาสการเริ่มต้นนะคะ เรามองว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือกำลังเริ่มหรือกำลังเริ่มบุกเบิกนะคะ ในช่องทางถ้าเป็นแบบนี้ ก็น่าจะเป็นเรื่องของส่วนตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของงานระวังมีปัญหากับคนใกล้ตัวค่ะนะคะ เพื่อนร่วมงานปัญหาคนใกล้ตัวได้ทั้งนั้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ชาวมังกรมีดาวอังคารกับดาวราหูมาอยู่มาสถิตภพสหัชชะ ก็ต้องให้ระมัดระวังด้วยนะคะปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงาน หรืองานไม่ค่อยคืบหน้าอาจจะเป็นเพราะว่ามันจะต้องมีการแก้ไขมีการเคลียร์นะคะ อารมณ์ประมาณแบบนั้น หรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้ คุณจะมองในมุมมองว่า คุณจะรู้สึกว่าคุณทำงานมาที่เนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่มันอาจจะไม่ถูกจริตก็ได้ หรือเรากับเพื่อนร่วมงาน หรือเรากับ ในเนื้องานไม่ค่อยเข้ากันก็ได้นะคะ ชาวมังกร ส่วนใครก็ตามที่กำลังรอคอยข่าวดีในการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง คุณกำลังจะมีข่าวดีในการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงค่ะ การได้เริ่มต้น การได้เริ่มงานใหม่ มีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมอุปถัมภ์นะคะ ใครที่กำลังรอคอยจังหวะโชคดีมากๆ หรืออาจจะไม่ได้เริ่มงานใหม่ แต่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายได้ไหมก็ได้ด้วยนะคะ ด้วยประสบการณ์ของคุณนี่แหละผู้ใหญ่นะคะก็ต้องเข้าทำงานเข้าตาอยู่แล้วนะคะตรงนี้ส่วน ชาวมังกรค่ะนะคะ จะมองในมุมมองว่า บางเคสอยากจะมีบุตรมีน้องไหม นะคะหรือคุณสังเกตตัวเองดูซิว่าช่วงนี้น้ำหนักอวบอันขึ้นหรือเปล่าหรือคุณบอกแล้วว่าคุณเป็นผู้ชายคุณก็สังเกตแฟนคุณก็ได้ นะคะ หรือ เรียกว่า บางเคสก็อยากจะบำรุงร่างกายเหมือนกันเพื่อที่อยากจะมีบุตรมีน้องได้นะคะชาวมังกรใครที่ทำงานไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลจะมีโอกาสดีนะคะจะมีโอกาสดีจะมีโอกาสมีโชคหรืองานของคุณ บางครั้งบางคราวนะคะบางครั้งบางคราว คุณอาจจะจับธุรกิจบางธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะของชาวมังกร โอ้หรือช่วงนี้มีอีกหนึ่งสิ่งค่ะ ถ้าไม่ใช่คุณก็บริวารในครอบครัวคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลได้ด้วยนะคะชาวมังกรใครอยากจะมีน้องมองว่าเดี๋ยวจะมีความโชคดีในเรื่องของการมีบุตรมีน้องนะคะบางครั้งบางคราวไม่รู้เนื้อตัวนะคะบางครั้งบางคราวเอ๊ะทำไม น้ำหนักผิดสังเกตนู่นนี่นั่นนะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยเคยคาดหวังเคยพยายามแล้วมันกลับไม่ได้แต่ตอนนี้อารมณ์มันเหมือนกับว่าอ้าวโชคมาแล้วนะคะข่าวดีในบ้านมาแล้วก็ได้ด้วยค่ะส่วน มังกรมีเรื่องอะไรอีก มีโชคด้วยนะคะ บางท่านจะมีโชค นอกเหนือจากว่าโชคงานบางท่านจะมีโชคด้วยค่ะนะคะโชคตรงนี้โชคฟุกโชคอะไรได้โชคเงินปันผลได้ทั้งนั้นนะคะชาวมังกรส่วนในสำหรับ ใครก็ตามนะคะใครก็ตามที่ทำงาน แล้วรู้สึกว่าเราเบื่อเซ็งๆจำเจอยากจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นคุณอาจจะกำลังมีความคิดก็ได้ว่าคุณอยากจะทำอะไรส่วนตัว มีช่องทางรายได้เพิ่มขึ้นนะคะตรงนี้ ส่วนใครต้องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจะมีโอกาสได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือได้ทำบ้านใหม่ ได้ทำบ้านใหม่ได้โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านได้นะคะ ส่วนในเรื่องของ คนที่มีปัญหา นะคะเดี๋ยวก่อนมากร อยากจะบอกอย่างหนึ่งมากๆเลยค่ะช่วงนี้ ดาวเกตยังอยู่ร่วมกับดาวประจำตัวคุณช่วงนี้เซนส์ลางสังหรณ์ลางบอกเหตุจะแม่นมากๆหรือใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคก็จะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยให้โชคนะคะหรือบางท่านชาวมังกรช่วงนี้ฝักใฝ่สนใจในเรื่องของอยากจะไปปฏิบัติธรรมอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะตรงนี้ก็เกิดขึ้นได้ค่ะมีเรื่องของโชคด้วยนะคะชาวมังกรในช่วงนี้เนี่ย เกือบลืมบอกไปส่วน สำหรับคนที่มีประเด็น บางท่านมีปัญหาต่อกันนะคะ ก่อนหน้านี้ยื้อกันไปยื้อกันมาตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาดนะคะตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เริ่มแบบว่า ตัวเองมันเหมือนกับคนเราอ่ะพอมันมีปัญหามายาวนานอ่ะแล้วความสัมพันธ์มันไม่ดีขึ้นคุณอาจจะเริ่มต้องกลับมาคิดทบทวนละ ว่าถ้าความสัมพันธ์ตรงนี้เป็นฝ่ายคุณพยายามแล้วเหนื่อยมากเกินไป นะคะเราจะพยายามเพื่ออะไรแล้วเราจะเหนื่อยเพื่ออะไรในเมื่อเขาไม่ได้พยายามเลยนะคะเรามองว่าคุณพยายามแล้วเขาอีกคนหนึ่งไม่พยายามเนี่ย นะคะหรือคุณพยายามทำอะไรตามใจเขาเนี่ยแต่อารมณ์ความรู้สึกว่าต้องเป็นฝ่ายคุณอยู่ฝ่ายเดียวเหรอต้องมานั่งตามใจนะคะนั่งอดทนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เราก็มองว่าชาวมังกรช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะของคุณที่กำลังเริ่มคิดเริ่มตัดสินใจละเริ่มจะเอายังไงดีทั้งที่ใจอ่ะยังลืมไม่ได้หรอกใจยังตัดไม่ขาดหรอกแต่คุณเริ่มคิดเริ่มตัดสินใจนะคะในพฤติกรรมของเขาส่วนในบางเคสนะคะในบางเคสเนี่ย มีการห่างมาแล้ว นะคะการห่างคือการไฟกันด้วยแล้วคนของคุณเขาไม่ยอมหรอกค่ะต่อให้คุณขยันขยอนู่นนี่นั่นต่อให้คุณพยายามแบบว่าให้เขาบอกอะไรออกมาหรือพูดอะไรออกมาหรือสิ่งที่เขาปกปิดปิดบังเป็นความลับอยากจะให้เขาชี้แจงก็มองว่าเขาไม่บอกหรอกค่ะนะคะเขาก็เอาตัวรอดได้นะคะตรงนี้บางท่านก็จบมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่ามีฝ่ายใด ไพ่ฟ้องชัดเจนอะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดศีลมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไปมีการพัวพันแล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโลกสองใบหรือคุณก็รู้มาตั้งสักพักแล้วก็ได้ว่าเขาอาจจะเป็นโลกสองใบก็ได้นะคะเป็นคนโลกสองใบตรงนี้แต่บางครั้งบางคราวคุณอาจจะลองพยายามดูแต่ความพยายามตรงนี้กลับกลายเป็นว่าคุณต้องกลับมาคิดทบทวนละนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฝั่งเขานะคะจะเป็นยังไงบ้าง ครึ่งเดือนนะคะสั้นๆ ครึ่งเดือนค่ะ โอ้ตัวเอง จะกลับมองว่าสิ่งที่เขาคิดได้อย่างเดียวคือเขาไม่แก้ไขหรอก ปัญหาน่ะเขารู้ด้วยว่าปัญหาเป็นยังไง เขารู้ด้วยว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันสะสมมามากขนาดไหนแต่เขาจะไม่คิดแก้ไข นะคะเอาตัวรอดง่ายกว่า มีทางเลือกอื่นง่ายกว่า หรือตอนนี้เขารู้อยู่แล้วว่าเขามีปัญหากับคุณแล้วเขาไม่ยอมเคลียร์ด้วยแต่กลับไปมีทางเลือกอื่นกลับไปพัฒนากับทางเลือกอื่น อาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเคลียร์เรื่องอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเคลียร์แล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่านั่นแหละค่ะคือความ ความคิดของเขานะคะความคิดของเขาที่เขารู้สึกว่าระหว่างเขากับคุณน่ะมันเหมือนกับว่ารักๆเลิกๆหรือมีปัญหามันบ่อยมากแล้วนะคะอะไรก็แล้วแต่ถึงแม้ว่าปัญหาตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาเป็นผู้กระทำผิดนะคะไม่ได้บอกว่าชาวมังกรเป็นผู้กระทำผิดบอกว่าเขาเนี่ยนะคะเขารู้สึกว่าปัญหา ระหว่างเขากับคุณเนี่ยเขามีความรู้สึกเท่านั้นเองว่าใจของเขาเขาอาจจะให้คุณได้ระดับนี้ก็ได้หรือปัญหาระหว่างเขากับคุณความสัมพันธ์มันวนลูปเดิมแค่นี้นะคะใจเขาให้กับคุณได้แค่นี้แต่ตอนนี้นะคะใจไปมีบุคคลอื่นค่ะไปมีทางเลือกอื่นที่ปกปิดปิดบังกับคุณมันง่ายกว่าที่จะต้องมานั่งเคลียร์อะไรกับคุณ นะคะตรงนี้มีทางเลือกค่ะปกปิดปิดบังหรือเขาอาจจะไปติดพันใครก็ได้นะไปติดพันคนมีตำหนิก็ยังได้เลยค่ะนะคะตรงนี้เท่าที่เห็น การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะมังกร อยากจะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งแต่ไพ่สำหรับคุณแล้วล่ะ นะคะ เราก็มองว่าเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือกอะเลือกใครก็ได้ที่เขาคิดว่าเหมาะสมคู่ควรกับเขา ต่อให้คนที่เขาเลือก ตอนเนี้ยที่เขาไปเลือกไม่ใช่วันข้างหน้าเขาก็มีสิทธิ์เลือกได้เสมอเขาอาจจะเป็นคนคิดแบบนี้ก็ได้ นะคะโอเคน่าจะประมาณนี้แต่ระหว่างความคิดที่เขานึกถึงคุณได้อย่างเดียวก็คือเขาไม่คิดจะกลับมาแก้ไขเขาไม่คิดจะกลับมาแก้ตัวหรือเขาไม่คิดจะกลับมาพยายามทำให้มันดีขึ้น นะคะเราก็เลยมองว่ามันน่าจะถึงจุดเวลาที่ว่า เป็นทางเลือกใหม่มากกว่านะคะตรงนี้ มาดูความในใจของมังกรค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยมังกร อาจจะไม่ตรงกับบางท่านนะคะ โอ้โห เป็นไงอะมังกร ความรักที่สร้างกันมาสถานะที่สร้างกันมา บางท่านสร้างกันมาเป็นสิบสิบปีนะคะยังพังเลยอะ และนับภาษาอะไรกับคนที่เป็นแฟนกันอันนี้พูดตามหลักความเป็นจริงบนโลกเป็นจริงบนโลกสมัยนี้ นะคะเป็นคนที่เป็นแค่แฟนกันอะคุณรู้อยู่แล้วว่าเขามีทางเลือกอื่น ที่มันพังอะนะคะหรือคุณอาจจะกำลังคิดว่า ระหว่างคุณกับเขาวันข้างหน้ามันไม่สามารถร่วมใช้ชีวิตร่วมกันได้แล้วล่ะ ไม่สามารถสร้างอนาคตที่เคยวาดหวังกันได้แล้วล่ะ ที่เคยวางแผนกันละนะคะหรือบางท่านเคยวางแผนที่คิดจะลงเอยตกแต่งแต่งงานกันก็ได้แต่ณวันนี้มันไม่ใช่ละ นะคะณวันนี้มันกลายเป็นว่ามันอยู่ในแค่ความคิดเท่านั้นเองนะคะตรงนี้ ส่วน ชาวมังกรทำอะไรได้ล่ะ ช่วงนี้ มันเป็นช่วงของการปรับตัว ปรับเปลี่ยนการดำรงชีวิต ปรับเปลี่ยนชีวิตความเป็นอยู่เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเองค่ะ เป็นช่วงฮิวตัวเองค่ะนะคะ และอีกอย่างหนึ่งใครที่อยู่ในปัญหาความรักที่ไม่ชัดเจนรักๆเลิกๆห่างๆเหินๆเป็นแค่แฟนกันเฉยๆนะคะ ยิ่งง่ายดายใหญ่เลยค่ะ รู้สึกได้ว่ามีเขานั่นละนะคะตรงนี้อาจจะเป็นคุณผู้กระทำก็ได้นะ คุณไปสับตำแหน่งกันเอาเองนะคะ แต่ตรงนี้เขาฟ้องมาว่า คนที่เขาทิ้งไปทิ้งปัญหาไปเนี่ยมันเป็นการตั้งใจทิ้งปัญหา มันเป็นการตั้งใจตีตัวออกห่าง เพราะว่าไม่รู้จะเคลียร์อะไรนะคะ ไม่รู้จะแก้ไขอะไร รู้ปัญหาแต่ไม่แก้นะคะ ตรงนี้ ส่วนใครที่ยื้อกันมาสักพักใหญ่ๆแล้ว ตัดกันไม่ตายขายกันไม่ขาด เลิกแล้วแต่ตัดไม่ตายขายกันไม่ขาดนะคะ ไปไปมามาหาหาสู่สู่กันอย่างนี้เนี่ยณวันนี้เป็นเวลาที่อาจจะต้องกลับมาทบทวนแล้วตัดสินใจละ เพราะมันบอกอยู่แล้วว่าตรงนี้นะคะ ระหว่างความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันพยายามขนาดไหน หรือลองขนาดไหนณวันนี้มันสิ้นสุดนะคะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลง จุดสิ้นสุด จุดเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะคะ มาดูฝั่งเขานะคะ มาก่อน Move on ค่ะ ทางเลือกใหม่ค่ะ ง่ายดายกว่า นะ เพราะว่าเราจะมองในระยะเวลาที่ระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นระยะเวลาที่มันยืดเยื้อยาวนานมาพอสมควรละ แล้วมันก็ไม่ดีขึ้นไปถึงไหนนะคะ สรุปสุดท้ายแล้วฝั่งเขาก็ move on ค่ะ นะพยายามจะมองว่าสรุปฝั่งเขาเนี่ยจะกลับมาไหม จะทำอะไรให้มันดีขึ้นไหม ไม่ใช่ move on นะคะ move on เพราะเขารู้สึกว่า มันเป็นระยะเวลามาแล้ว มันน่าจะถึงเวลาสักทีแล้วที่เขาตัดสินใจเลือกตีตัวออกห่างแล้วก็จบความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็ในบางเคสอยู่ดีก็เงียบหายเอาไปซึ่งหน้าด้วย ไม่มีมาบอกกล่าวเล่าขานอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องมานั่งชี้แจงไม่ต้องอะไรเลย เพราะไปมีทางเลือกใหม่ เพราะคิดว่าตัวเองยังไงก็มีสิทธิ์เลือก และอีกอย่างหนึ่งเขาทำอะไรลับหลังคุณอะที่เขาเลือกทางที่เขาเลือกไปไม่ใช่เลือกไปเพราะตัวเปล่าเล่าเปลือยนะเขาเลือกไปเพราะเขาไปมีคนอื่นกำลังจะไปพัฒนากับอีกหนึ่งเขาเรียกว่ากำลังจะพัฒนากับโลกอีกหนึ่งใบนะคะ อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะนี่คือบทสรุปนะคะ ฝั่งเขา สรุปแล้วค่ะ ความไม่ซื่อสัตย์เมื่อไหร่ก็ตามในมุมมองของความรักที่ไม่มีความซื่อสัตย์ต่อกัน รักมันก็ไปไม่รอดนะคะ ความรักไม่มีทางไปรอดแน่นอน ส่วน สรุปความรักครั้งนี้มังกรก็ต้องกลับมาคิดทบทวนแล้ว นะคะว่าใคร เขาคนนี้เหมาะสมคู่ควรกับคุณหรือเปล่าหรือคุณต้องคิดทบทวนแล้วเขาแคร์คุณหรือไม่นะคะถ้าเขาไม่แคร์คุณ เราก็มองว่าชาวมังกรต้องมาจัดการชีวิตของตัวเองได้แล้วว่าตัวเองก็มีโอกาสนี่นะคะตัวเองกลับมารักตัวเองมองเห็นคุณค่าตัวเองสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้นะคะมองทุกสิ่งทุกอย่างมองในโลกของความจริงแล้วก็มองในโลกของเหตุผล ว่าเขาทำแบบนี้เหมาะสมกับคุณหรือไม่ถ้าไม่เหมาะสมนะคะก็ต้องสมควรกับปล่อยวางละ ในเมื่อเราชีวิตของเรานะคะชีวิตของเรายังมีสามารถมีทางเลือกของเราเองได้เนี่ย ชีวิตของเราสามารถมีความสุขด้วยทางเลือกของเราเองแล้วทำไมคุณไม่เลือกในเมื่อเขามีสิทธิ์เลือกทำแบบนั้นนะคะแล้วเรามัวแต่มานั่งทุกข์มันไม่มีประโยชน์และอีกอย่างนึงค่ะเขาเป็นลันลา เขาไป happy มีความสุขคุณก็ มันบางครั้งบางคราวเราก็อาจจะเป็นอะไรที่ทุกคนเลยค่ะต้องจำยอม บางครั้งบางคราวเราก็ต้องจำยอมแต่จำยอมกับสิ่งที่ไม่คู่ควรกับเราจำยอมกับคนที่เขาไม่คู่ควรกับเรานะคะเพราะว่าคนที่คู่ควรกับเราเขาไม่มาทำเราแบบนี้นะคะของชาวมังกร โอเค ไม่แน่การที่คุณปลดปล่อยการที่คุณปล่อยวางแล้วการที่คุณกลับมาสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองได้ นะคะวันข้างหน้าคุณก็จะมีใครสักคนหนึ่งที่คู่ควรกับคุณค่ะนะคะที่จะมาเติมเต็มชีวิตของคุณให้มีความสุขสมบูรณ์แบบได้นะคะนี่คือการสรุปของไพ่ที่เขาออกมาให้ แม้ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะ เดี๋ยวนี้สมัยนี้ผู้ชายก็โดนผู้หญิงหักอกเยอะแยะไปอ่ะมาดูกันค่ะ คนโสด รักครั้งใหม่ต้องมาสิคะดาวศุกร์ไปสถิตภพปุตตะไม่มาได้ยังไงอะนะคะ โอ้ความรักความสุข จะมีคนเข้ามาจีบมาขายขนมจีบนะคะแต่เราก็มองว่าชาวมังกรก็เริ่มรู้สึกว่าคุณก็จัดการบริหารชีวิตได้นะจัดการชีวิตได้ค่ะคือไม่ได้ต้องเร่งไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนฉันจัดการฉันเอาอยู่อารมณ์ประมาณแบบนั้นมากกว่านะคะอารมณ์ประมาณว่าชีวิตนี้ทุกวันนี้ฉันเอารวยอย่างเดียวค่ะฉันกำลังจะมีเงินฉันกำลังจะมีความมั่นคงกำลังจะมีอนาคตมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จมากขึ้นที่สำเร็จก็จะสำเร็จมากขึ้นที่สำคัญชาวมังกรช่วงนี้จะมีโชคด้วยนะคะแต่ในเรื่องของความรักกับคุณอาจจะยังไม่รู้สึกว่าก็คุยกันไปแบบนี้แหละยังไม่ได้มีอะไรที่ว่าตัวเองจะต้องรู้สึกว่าชัดเจนเพราะคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้คาดหวังอนาคตมากมายนะคะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยอนาคตวันข้างหน้าเราจะเป็นยังไงอนาคตวันข้างหน้าเราจะเจอใครดีกว่านี้ไหม อารมณ์ของชาวมังกรจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ก็บอกแล้วคุณมีคนมาชอบนะคุณมีคนมาชอบแล้วเราก็มองว่าชาวมังกรเนี่ยอาจจะโสดเลือกได้ด้วยอีกต่างหากนะคะ โอเคส่วนสำหรับใครเลือกแล้ว ใครชัดเจนแล้ว หมายถึงคุยกันแล้ว นะคะก็คิดว่าจะพัฒนากับคนนี้แหละก็จะมีโอกาสได้พัฒนากับคนคนนี้นะคะนี่คือชาวมังกรและในบางเคส ไม่ใช่แค่ถึงขั้นพัฒนานะสิในบางเคสเนี่ยโอ้โห จะบ่งบอกได้เลยอะค่ะว่า คนคนนี้จะเข้ามาในลักษณะ อาจจะเป็นคู่คนถัดไปของคุณก็ได้นะคะ และจะเข้ามาในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นอะไรที่ชาวมังกรอะ ไม่เคยพบแบบนี้หรือเป็นคนที่คุณอาจจะตามหาตามฝันตัวเองนะคะก่อนหน้านี้คิดว่าใช่ละแต่ไม่ใช่แต่ตอนนี้เขาก็ฟ้องมาทางเลือกใหม่แล้วว่านี่แหละอาจจะเป็นคนที่คุณค้นพบ นะคะ มาระยะยาวก็ได้นะคะตรงนี้โอเคมาดูกันนะ เขาคนนี้ของชาวมังกรค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ พบกันทางโลกออนไลน์ไหมเนี่ย หรือพบกันทางการเปลี่ยนแปลงงานใหม่คะ หรือพบกันในลักษณะการติดต่อธุรกิจกิจการการงานเนี่ย ได้หมดเลยนะ หรือมีอีกหนึ่งมุมมองเพื่อนเก่า ที่เคยห่างเหินกันไปนานมากแล้วเพื่อนเก่าสมัยเรียนก็ได้ค่ะ นะคะชาวมังกรอาจจะมีโอกาสมากๆเลยที่อยากจะสานสัมพันธ์กันต่อ นะคะ หรือเขาเป็นฝ่ายที่แอบชอบคุณมายาวนานแล้วก็ได้แล้วก่อนหน้านี้เขาไม่มีโอกาสเลยคุณอาจจะมีแฟนเขาอาจจะไม่มีโอกาสแต่ตอนนี้เขามีโอกาสแล้วเขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ด้วยอีกหนึ่งเคสนะคะแล้วก็คนคนนี้ก็กลับมองว่าเขาก็น่าจะเป็นคนที่หนึ่งมีตำหนิแน่ๆนะคะมีตำหนิด้วยถ้าไม่ใช่คนมีตำหนิก็คนทางไกลเลยค่ะนะคะคนทางไกลได้หรือตรงนี้อาจจะหมายถึงเพื่อนเก่าคนรู้จักเก่าๆผู้ใหญ่เก่าๆอยากจะเข้ามาจีบผู้ใหญ่เก่าๆหมายถึงรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะรุ่นพี่รุ่นน้องอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะโอเค น่าจะเปิดใจนะ เพราะคนคนนี้ ต้องบอกกันนะ หวานไม่ค่อยเก่ง แต่จริงจัง นะคะหวานไม่ค่อยเก่งอ่ะแต่มองลักษณะเป็นคนจริงจังอ่ะแล้วก็เป็นคนที่ก็น่าจะผิดหวังความรักมาก่อนแล้วก็เป็นคนที่มีองค์ความรู้ด้วยหมายถึงว่าดูเป็นผู้ใหญ่นะคะดูเป็นผู้ใหญ่ ดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงอารมณ์ประมาณแบบนั้นถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้ชายคุณก็จะได้ผู้หญิงแบบว่าอ่ะดูเป็นผู้ใหญ่ดูเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคงแล้วก็เป็นคนที่ใฝ่งานนะคะอารมณ์ประมาณนั้น มาดูนะคะ การเปิดใจการเรียนรู้ นะคะจะส่งผลดีกับชาวมังกรค่ะใครที่รู้สึกว่าตัวเองเคยมีคู่มาแล้วแล้วรู้สึกว่าทำไมฉันอาภัพรักเลยทำไมฉันต้องผิดหวังความรักมา อย่าเอาแบกรับเรื่องราวในอดีตค่ะ ต่อจากนี้ไปชีวิตของคุณเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วจบวิบากกรรมแล้วนะคะคุณกำลังจะได้พบอะไรกำลังจะได้พบเจอคนใหม่ๆนะคะคนที่เข้ามาดูแลคุณได้คนที่มา support ร่วมด้วยช่วยกันได้นะคะเป็นความรักที่ดีๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น อย่าเอาเรื่องของอดีตมายึดติด เพราะฉะนั้นนะคะอะไรใดๆที่เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ก็อยากจะให้ชาวมังกรให้โอกาสกับตัวเองค่ะนะคะเรามองว่าชาวมังกรคุณกำลังจะได้คนที่แบบว่า อย่างน้อยๆโปรไฟล์เขาต้องมั่นคงอะนะคะอย่างน้อยๆโปรไฟล์ต้องมั่นคงนะคะ โอเครักครั้งใหม่มาค่ะแล้วก็โดยเฉพาะใครเจอรักผ่านแอปผ่านช่องทางโซเชียลก็ไม่เสียหายเป็นการคบกันเป็นการคุยกันนะคะพัฒนากันไปนะคะพัฒนากันไปค่อยๆพัฒนากันนะ ชาวมังกร มีอีกหนึ่งเคส ถ้า ใครที่ยังไม่แน่ใจกับคนที่เข้ามา ก็ไม่เป็นไรค่ะขอให้คุยกันไปเรื่อยๆก่อนบางครั้งบางคราวคุณอาจจะยังไม่แน่ใจกับคนที่เข้ามาว่าเข้ามาเนี่ยมาชอบจริงๆหรือมาจีบเพื่อประสงค์อะไรหรือเปล่าหรือมาจีบเพื่อแบบว่าหวังอะไรหรือเปล่านะคะก็แค่ให้เช็คโปรไฟล์ก็ให้ลองคุยกันดูนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังอยากจะบอกว่าชาวมังกรเปิดใจได้แต่ส่วนสำหรับบางท่านไม่เปิดใจนะคะเพราะบางท่านรู้สึกว่าฝักใฝ่ธรรมะจริงๆบางท่านมีธรรมะจัดสรร บางท่านรู้สึกว่า ฉันเหนื่อยกับความรัก ฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่ชีวิตดีๆอยากจะมีโอกาสความก้าวหน้าอาจจะอยากจะมีโอกาสความสำเร็จและก็บางท่านมีความรับผิดชอบตัวเองด้วย หมายถึงคุณยังมีความรับผิดชอบมีภาระมีหน้าที่ นะคะต้องทำอ่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องเปิดใจนะคะภาระเยอะอยู่แล้วอารมณ์ประมาณแบบนั้น มาดูบทสรุปค่ะ การเปิดใจค่ะการปลดปล่อยการปล่อยวางการมองอนาคต นะคะไม่ใช่มองเรื่องไม่ใช่เอาอดีตมาย้ำคิดไม่ต้องลืมไม่ต้องนึกถึงอดีตให้นึกได้แต่ไม่ต้องเอามาแบบว่าเป็นสรณะเป็นที่ตั้งนะคะชาวมังกรคนโสดคุณกำลังไม่ช้าไม่นานไม่ช้าไม่นานหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ลงเอยแต่งงานไม่ช้าไม่นานหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ลงเอยได้ใช้ชีวิตครองคู่กันไม่ช้าไม่นานหลายๆท่านก็จะได้คู่ด้วยนะคะและหมายถึงอะไรการได้ร่วมสร้างอนาคตร่วมสร้างครอบครัวนะคะตรงนี้เกิดขึ้น ส่วนบางท่านทำใจถ้าอยู่ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณอยู่ได้คุณสตรองดีคุณเข้มแข็งดีนะคะคุณมีภาระที่ต้องรับผิดชอบมากมายไก่กองไม่อยากจะไปยุ่งวุ่นวายกับความรักอันนั้นคุณก็จะมีความเจริญมีความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาอยู่แล้วนะคะเพราะบางท่านก็ไม่รู้สึกว่าจะต้องเปิดใจด้วยแหละเพราะบางท่านก็เคยแบบสุดๆมาแล้วในเรื่องของความรักมันเป็นการปล่อยวางนะคะมันเป็นการปล่อยวางมันเป็นการแบบว่า ฉันหันหลังแล้วกับความรักอารมณ์ประมาณนั้นแต่อย่าหันหลังเลยค่ะรักมาแล้วค่ะ อะไรก็ตามที่คุณหวังคุณจะสุขสมหวังมากๆมันไม่ใช่แค่ความฝันมันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณหลายๆสิ่งหลายอย่าง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเขาหมายถึงอะไรลุยค่ะ นะคะอะไรที่เราผิดพลาดมาไม่เป็นไรค่ะเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะก็น่าจะประมาณนี้ก็ขอให้ชาวมังกรทุกท่านมีความสุขนะคะมีความสุขมากๆเพราะว่า ปีนี้ตั้งแต่ดาวพฤหัสจะย้ายมาอยู่ในภพปุตตะอย่างน้อยชาวโสดค่ะ นะคะชาวโสดยังไงก็ได้พบรักแหละ นะคะ ดาวพฤหัสมะเร็งอะไรมะเร็งตำแหน่งลาภะตำแหน่งโชคความรักคนโสดก็มีโอกาสคนมีคู่ก็จะมีโอกาสมากๆมีข่าวดีมีข่าวสิริมงคลมีเรื่องของสมาชิกใหม่เกิดขึ้นในบ้านอีกด้วยนะคะช่วงนี้กำลังจะทยอยลงคลิปพิเศษคือคลิป12ราศีแล้วก็สำคัญมากๆดาวเสาร์เดินถอยหลังนะคะ ดาวเสาร์เดินถอยหลัง100 กว่าวันดาวเสาร์เป็นดาวหนึ่งในตรีเทพสำคัญกับชาวมังกรเพราะเป็นดาวประจำตัวของชาวมังกรแล้วก็ไปติดตามกันนะคะในคลิปพิเศษด้วยก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสำเร็จสมปรารถนาทุกๆสิ่งอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ